สวัสดีครับ อยู่กับ Genshin Impact วันนี้เราจะพามาสู้กับเจ้าหมาป่า โอเค อันนี้จะเป็นการไกด์วิธีต่อสู้เฉยๆนะครับ โอเค ก็เอาเทคนิคไปใช้กันได้ โอเค เราลงไปสู้เลย ไป อันนี้ผมจะใช้นักธนูเป็นหลักนะครับ โอเค ชึบ มาแวว จุดอ่อนอยู่ที่ นี่ครับ อยู่ที่ปีกพลังออร่าเหมือนกัน นี่ครับ มันก็กระโดดจะมีวงน้ำแข็งเตือนเรา เราก็กระโดดหลบ นี่จะเป็นการพุ่ง โอเค โอเค สังเกตการโจมตีของเขาให้ดีๆ แล้วก็ยิงไป
試合をしよう。
นี่กระบาดหาง นี่ครับ เราก็แดดหลบมา โอเค เราก็ต่อไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยหลบไม่ทัน
頼んだわよ。試合をしよう。
ผมขอเพิ่มเลือดไว้หน่อย เพื่อความปลอดภัยของชีวิต โอเค อันนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เนี่ยมันหลบไม่พ้นอีกระยะโอ้ได้อยู่เลย โอเค
雨のような、ついてこれるかな？試合をしようか。
เนี่ยหลบไม่พ้นอีกแล้ว ยากอยู่นะเนี่ยกับท่านี้ โอเค เหมือนผมจะเตรียมยามาน้อย ไม่เป็นไร นี่อันนี้เราให้เราตามได้เลยครับ พอมันหยุดเราก็ยิงใส่เลย นี่ครับ ฟืดแล้วก็ฟืดพุ่งหลบ โอเคก็ นี่เราก็ดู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 ฟืบ ชืบพอวิ่งพอมาหยุดเราก็ ยิงใส่แล้วก็หลบ นี่พอทำ damage ได้อยู่ โอเค นี่เป็นกระโดดเข้ามานะครับ โอ้ โอ้ย ผมหลบไม่ได้แก้ว โอเค ต้องแดดตอนเขาเข้ามาใกล้ๆนะครับ ถึงจะหลบพ้น
頼んだわよ。
โอเค เพื่อ ไม่พ้นอีกแล้ว โอเคเราก็หลบ ชาร์จรอ ชาร์จรอ โอเค ยิงใส่
試合をしよう。
เฮ้ยเนี่ยมันจะสตันแล้วมันก็จะเลี้ยวหลบไป โอเค แล้วก็มองไปนะครับ ก็ยิงไป เฟสสองแล้ว ระวังกรงเล็บไปได้ดี
本当に試合をしよう。
เฮือโดน
反則だよ。試合。
เฮือโดน
お前ってほん。
うさぎ伯爵出現。
โอเค ผมใช้ตัวนี้ได้งานมาก่อน หลบเลยหลบครับหลบครับหลบครับ
こいつはどうだ？この瞬間、お前、
มันก็ธาตุน้ำแข็งนะครับ น่าจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
おとなしくしやがれ。
พยายามอยู่ข้างๆตัวไว้ โอเค ไม่เอาใช้ เฮ้ย อันนี้ต้องหลบแล้ว ต้องหลบแล้ว โอเค เออหลบไม่พ้น สักครู่ครับ ขอฮิวก่อน ชื่อ รู้สึกว่าผมจะมีแต่ชุบชีวิต โอเค
こいつはどうだ？
โอเค ตอนนี้แหละบวกไป
こいつはどうだ？おとなしくしやがれ。
โอเค อันนี้ครับ อันนี้ผมมั่วไปแล้วนะครับเนี่ยไม่เป็นไร
風邪ひくなよ。
น้ำแข็งเจอน้ำแข็งครับ น้ำแข็งใครแรงกว่ากันมา โอเค ต้องผ่านอย่ายื้อนาน
お前ってほん
เดี๋ยวมันจะมี skill แปลกๆมา โอเค ผ่านแล้ว เป็นไงครับ เพื่อนๆก็นำเทคนิคนี้ไปปรับปรุงใช้เอาได้นะครับ เพราะตัวละครผมก็มีสี่ดาว ตัวละครผมไม่ค่อยหลากหลายก็ยังผ่านได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โอ้ย เอาซะเหนื่อยเลยตัวนี้ รับของรางวัลมาดูกัน เก็บ กว่าจะผ่าน โอเค สู้ไม่ยากเลยใช่ไหมอย่าลืมเตรียมยากันมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ